ทุกคนตอนนี้เราเข้าไปหาพระหลวงพี่ไม่ได้แล้วนะคะ นี่ทางที่เข้าวัดนะคะ แล้วก็มันลึกมากๆพอดีว่าฟ้าเจ็บตามา 2-3 วันค่ะก็เลยไม่ได้มาหาท่าน ก็จะเป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าอยู่ยังไงบ้างน่าจะย้ายขึ้นตึกสูงค่ะ เราจะลอง เดินไปที่โบสถ์กันนะคะทุกคน น้ำใสมาก น้ำกำลังไหลเข้าเลยค่ะ คงไม่มีอะไรอยู่ใต้น้ำเนาะ เพื่อนๆดู ดีนะคะตรงนี้เป็นปูน เราสามารถที่จะเดินมาได้ นี่ ไม่น่ามีปริงเนาะ นู่นรถฟ้าจอดอยู่นู่น คนดู โบสถ์น้ำท่วมซะแล้ว ตอนนี้เราก็มาขนของ พระท่าน ไปไว้ที่บ้านนะคะ ไปไว้ที่บ้านก่อนพวก มันก็จะมีตู้เย็นเนาะพัดลม กระติกน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกุฏินั้นอยู่ไม่ได้แล้วต้องมาอยู่โบสถ์ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ว่าจะเอา มันมีน้ำค่ะเพื่อนๆมันมีน้ำพวกเนี้ย เราก็สามารถที่จะเอาน้ำล้างโบสถ์ได้ เพื่อนๆตอนนี้กำลังเข้าโบสถ์ค่ะ ดูบริเวณข้างโบสถ์นะคะ ตอนนี้เราก็เอา เรือกลับมาไว้ให้พระหลวงพี่นะคะ เราขนตู้เย็นกับ ตู้เย็นพัดลม ก็กระติกน้ำร้อนไปแล้ว นี่ค่ะ หลวงพี่ก็จะจำวัดอยู่ตรงนี้ ในโบสถ์นี้ เนี่ยค่ะน้ำกำลังไหลเข้าโบสถ์ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เป็นบันไดเดินลง ใต้ถุนโบสถ์นะคะ น้ำท่วมหมดแล้ว เขาก็ ยังไม่หายเจ็บตา แต่ว่าเป็นห่วงว่าพระท่าน จะย้ายของยังไงก็เลยรีบมาค่ะ แล้วก็ได้ล้างตรงนี้นิดนึง ไปกันค่ะ กลับบ้านเรา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ค่ะ พรุ่งนี้มา เอา ผงซักฟอกแล้วก็ถังน้ำ ไม้กวาดทางมะพร้าวมา เพราะว่าหลวงพี่ท่านไม่กล้าเปิดประตูห้องน้ำค่ะ เพราะว่าถ้าเปิดแล้วอ่ะมันจะไหลออกหมด น้ำท่วม ถึงหน้าอกแล้วค่ะห้องน้ำ ปีนี้แบบมาเร็วแล้วก็มาเยอะมากๆนี่ขนาดว่า นี่ขนาดว่า ยังไม่ออกพรรษานะคะ นู่นเห็นไหมคะซ้ายมือลิบๆที่เป็นโรงเรียน สอนบาลี เต็มเลยน้ำใสๆถ้าพรุ่งนี้มาได้นะคะ เรา ถ้าพรุ่งนี้ข้ามมาได้ เราจะมา หุยน้ำเย็น น้ำเย็นเพื่อนๆเฮ้ยมันมาเยอะกว่าเดิมอ่ะ มาเยอะกว่าเดิมเลยค่ะทุกคนเห็นไหมว่า น้ำไหลตลอดเลย นี่ถ้าพรุ่งนี้นะ มาถึงนี้อ่ะฟ้าคงจะมาไม่ได้ คงจะเดินมาไม่ได้ น้ำไหลแบบนี้ไม่มีอะไรหรอกปลิงก็ไม่มี มีแต่ไส้เดือนที่ลอยแบบว่า มีน้ำอ่ะ ทุกคนเห็นไหมถึงเข่าฟ้าเลย นี่ ถึงเข่าเลย แล้วพรุ่งนี้จะขนาดไหนเนี่ย นู่นค่ะตรงที่เราเดินมา โอ้ยถูกหวยสักแบบหลายร้อยล้านเนาะ ถมที่ให้วัด จะได้สูง เมื่อกี้เราเดินมาทางไหน เรือยางก็ลำบากค่ะเพราะว่า เรือยางมันโคลงไงคะ โอ้ยน้ำขึ้นเร็วมากเพื่อนๆ น้ำขึ้นเร็วมาก น้ำขึ้นเร็วมากๆ อุ้ยดูขวดสิขวดลอยตั้งมาเลยอะ ทุกคนเพื่อนๆดู ขวดลอยตั้งมาเลยอะขวดน้ำปลา นู่นรถฟ้าจอดอยู่นู่นค่ะ วันนี้ก็จะมีงานศพนะคะ ศพสองศพด้วยกัน นกกระยางนกกระยาง ทุกปีอ่ะฟ้าไม่ได้มาถึงขนาดนี้เพราะว่า หลวงพี่ท่านอยู่สูง เราเดินมาจากทางนู้นค่ะ เราเดินมาจากนู่น เร็วมาก โอ้ ฟ้าก็ยังเจ็บตาอยู่เลยค่ะเพื่อนๆภูมิแพ้ขึ้นตา เมื่อกี้ล้าง หน้าโบสถ์ไปหน่อยนึงมันมีแต่ขี้นกไม่ลาบอ่ะ เสียวเหมือนกันว่ามันจะอักเสบอีก ไปกันค่ะกลับบ้านเรา ไป